สวัสดีพวกเราคือเด็กเกเรนะ
สวัสดีครับผมชื่อแจมินนะตอนนี้พวกเราเนี่ย
ฉันว่าพวกเราทำเกินไปหรือเปล่าแจมินแจมินถ้าเขามาเขามาด่าเราเลยนะหยุดเถอะพี่ว่า
นี่ อะไรกันเนี่ย
บางทีเราก็เกเรเกินไปหรือเปล่านะ
ก็รู้แล้วครับว่าพวกเราเป็นเด็กเกเรแต่ว่าก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนี่นะก็แค่สถานที่แบบนี้เองผมเองเป็นคนชอบชวนเพื่อนๆเนี่ยมาป่วนก็สร้างความรำคาญให้กับผู้คนครับ
ครับ ก็รู้ว่ามันผิดนะ
ผมไม่สนใจหรอกผมชอบทำแบบนี้นี่นะแต่ว่าถ้าไม่อยากให้ผมเกเรแล้วเราก็กดไลค์ให้ผมหน่อยสิก่อนไปรับชมน่ะ
โอ้แม่ครับเด็กเกเรโคตรเท่เลยอยากผมขอไปร่วมจอยก่อนนะครับแม่
เอ๊ะอย่าไปคิดเข้าร่วมโดยเด็ดขาดพวกนั้นน่ะสร้างแต่ความรำคาญให้คนอื่นแหม
ฮะ นะ ผมไม่สนหรอกผมว่ามันเท่ดี
นี่เจ้านี่กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เน่เน่เน่พวกเพ่ผมขอเข้าร่วมหน่อยดิครับ
เฮ้ยนี่แน่นี่แน่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ว่าแต่นายเป็นเด็กเกเรได้งั้นเหรอ
สนุก ถ้านายกลัวนายออกจาก
แก๊งเราไปเลยนะ
แน่นอนครับผมไม่เคยกลัวอะไรนี่ผมเล่นกีตาร์ได้ด้วยนะโอ้สุดเจ๋งเลยเพิ่มความมันสุดยอดงั้นก็พวกเราเนี่ยเป็นเด็กเกเรขั้นสุดเลยนะมีกีตาร์แล้วก็บรรเลงดนตรีด้วยวันนี้สนุกสุดๆไปเลยใช่ไหมแจมินแต่ว่านะบางทีฉันก็รู้สึกผิดที่กลายเป็นเด็กเกเรแบบนี้อะดูเหมือนว่าจะมีคนมานะ
ฮะ เอ๊ะ เอ๊ะคุณเชอแบม
โหเจ้าของบริษัทมาแล้วสวัสดีครับคุณเชอเอ้ยเจ้าเด็กพวกนั้นน่ะมันเป็นเด็กเกเรมาก่อกวนอีกแล้วครับคุณเชอแบมจะทำยังไงดีขอรับไม่เป็นไรค่ะก็แค่เด็กเดี๋ยวแบมจะจัดการเองนะคะใช่ค่ะบริษัทแบมคือค้นหานักร้องแต่ว่าวันนี้ทำไมมันมาซวยแบบนี้ล่ะเจ้าเด็กพวกนี้เนี่ยนะนี่จะพวกเด็กเกเรทั้งหลายทำอะไรกันอยู่นะฮะฉันคือลูกประธานของบริษัทนะออกไปเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ได้มาสมัครร้องเพลงก็หลบไปซะ
เออ
เอ๊ะนายนี่จะเดินเข้ามาทำไม
พี่นี่เองสินะที่เป็นลูกของบริษัทน่ะน่ารักจัง
ไอ้เจ้าเด็กคนนี้เนี่ย
ก็สวัสดีครับผมชื่อแจมินนะเป็นเด็กเกเรแล้วก็ชอบก่อกวนชาวบ้าน
ก็รู้ตัวดีนี่นะ
ผมว่าผมรู้สึกถูกชะตากับพี่จังพี่สวยมากพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ฮะเจ้าเด็กคนนี้เนี่ยฉันเป็นถึงลูกประธานของนักดนตรีเลยนะเฮ้ยมีต้องมายุ่งเลยไปไหนก็ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ผมไม่สนใจแล้วกันงั้นผมขอก่อกวนต่อนะ
นี่แน่นี่แน่สุดเจ๋งไปเลยอะไรนั่นไงแกจีบเขาหรือเปล่าฮะอะไรกันนะเด็กทุกวันนี้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้จะจีบพี่งั้นเหรอไม่มีทางหรอกพ่อคะพ่อหนูโมโหมากเลยอะ
อ๋อลูกพ่อไปโมโหอะไรมาอีกแล้วนั่นนะฮะ
ก็มันมีเด็กเกเรมาก่อกวนหน้าบริษัทเราไงพ่อแล้วนักร้องที่ไหนจะกล้ามาสมัครล่ะ
โอ้
แล้วพ่อจะหัวเราะทำไมนั่นน่ะ
ก็หัวเราะลูกสาวโมโหไงล่ะไม่เคยเห็นโมโหใครมาก่อนเอาเป็นว่านะเด็กเกเรเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะสั่งสอนแล้วกัน
เอ๊ะยังไงพ่อ
แมว
เอ๊ะ
ฮะท่านประธานโอ้โอ้ฉันเห็นพวกแกเนี่ยเกเรจังเลยนะ
เอาแบบนี้แล้วกันนะ
ฉันจะให้พวกแกเนี่ยมาเล่นดนตรีให้ฉันพวกแกสัญญาไหมว่าจะเลิกเกเรนะฮะแล้วผมจะได้อะไรตอบแทนล่ะครับผมสนุกกับการเกเรมากกว่าอยู่ดีๆจะให้ไปร้องเพลงนั้นหรอไม่มีทางหรอกครับ พวกแกเนี่ยไม่กล้าสินะ นี่ท่านประธานเจ้าหัวเราะอะไรเนี่ยเอาละเอาละเป็นว่ารีบตอบตกลงมาซะนี่เป็นหนทางที่จะทำให้พวกเธอเนี่ยเป็นซุปเปอร์สตาร์เลยนะ
โอ้ โอ้ซุปเปอร์สตาร์เลยเหรอโอ้ผมเล่นกีตาร์เลยครับแบบนี้แล้วผมจะไม่เป็นเด็กเกเรแล้วครับผมจะเป็นมือกีตาร์เอาละค่ะนี่ก็คือเส้นทางของพวกเราในการเป็นซุปเปอร์สตาร์ไปติดตามรับชมต่อกันได้เลย
จากเด็กที่เกเรฉันจะปั้นให้เป็นซุปเปอร์สตาร์เลยคอยดู
เอ๊ะพ่อ พ่อ
เอาละเข้าห้องซ้อมกับฉันได้
พ่อพวกเขาเป็นเด็กเกเรนะไม่เอานะ
พ่อน่ะชอบให้โอกาสคนนี่เชอแบมไม่รู้หรือไง เอาล่ะไปโชว์แสดงให้ฉันดูซะไป
ได้ครับ
นายต้องทำให้ลูกฉันชอบนายให้ได้โอเคหรือเปล่าโอ้นี่คือหนทางของผมครับจากเด็กเกเรพวกเราจะกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ผมน่ะต้องทำให้ยายนั่นยอมรับในใจผมให้ได้
โอ้ หน่อยนายไม่มีวันเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้หรอกโอ้ย
ละวันนี้พวกนายทำได้ดีมากเลยไอ้นะแต่ว่าก็ยังมีผู้แข่งขันอีกคนอะนะนายแค่มีโอกาส
อ๋อยเราเจอกันพรุ่งนี้นะคะแต่ว่าคุณเชอแบมน่ะจะชอบพวกเราไหมเนี่ย
ก็ต้องรอลุ้นลูกสาวฉันน่ะนะ
เฮ้ยนี่พี่รีบทำให้เขาชอบพี่ให้ได้เร็วๆนะเออน่าเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนแล้วกันเจอกันนะสินายน่ะอย่าลืมทำให้เขาชอบนะฉันมีธุระต้องไปทำฉันลาล่ะบ๊ายบาย
อะไรกันเนี่ยผมต้องจีบพี่สาวคนนั้นให้ได้ดูเหมือนว่าเธอก็น่ารักอยู่นะ
น่ารักอย่างกับผีนะสินี่นายน่ะไม่มีวันที่จะเข้ามาอยู่ในหัวใจฉันได้หรอกฉันไม่รู้ว่าพ่อฉันคิดอะไรอยู่
หรอครับ
เฮ้ยอย่าเข้ามานะนี่
อืมสักวันหนึ่งพี่จะต้องเป็นแฟนผมให้ได้คอยดูแล้วกัน
เฮ้ยเจ้าเด็กคนนี้นี่ไปไหนก็ไปเลยไปพ่อนะพ่อคิดอะไรอยู่เอาเด็กเกเรมาหัดร้องเพลงเนี่ยนะคิดว่าจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้งั้นเหรอไม่มีทางหรอกอาหารโปรดเธอมาแล้วยายเชอแบมโอ้ยฉันเครียดเครียดเครียดนี่เธอเครียดอะไรรับดอกไม้ฉันสินี่นะฉันชอบเธอ
โอ้ย โอ้ย
เธอเลิกเล่นแบบนี้ได้แล้วแชงเธอรู้ใช่ไหมว่าฉันไม่ได้ชอบผู้หญิงนะอย่าเล่นแบบนี้เอ้าก็ฉันเป็นเพื่อนรักเธอฉันจะทำไม่ได้เลยหรือไงเนี่ยรับไปเถอะแต่ก็สวยดีนะช่วงนี้นะฉันโมโหมากๆเลยไม่รู้ว่าพ่อเอาเด็กเกเรที่ไหนนะมาหัดร้องเพลงคิดได้ไงเนี่ยแล้วอยู่ๆพ่อก็บอกว่าให้เด็กนั่นมาจีบฉันน่ะบ้าที่สุดเอ๊ะให้เด็กนั่นมาจีบเธอเหรอไม่มีทางหรอกนะเธอก็รู้ว่าฉันจีบเธออยู่ไม่ใช่เหรอถึงตอนนี้เธอจะไม่ยอมรับรักฉันเหรอนะแกเนี่ยเป็นเพื่อนรักฉันฉันไม่มีวันคบกับแกหรอกแกชอบพูดเล่นแบบนี้อยู่เรื่อยเลย
นะ เนี่ย
วันนี้กินอะไรดีนั่น
เอ๊ะนายนี่แหละ
เอ้าพี่สาว
อ๋อนายนี่เองสินะที่เธอพูดถึงน่ะใช่ไงล่ะหมอนี่แหละที่พ่อฉันให้โอกาสน่ะไปกันเถอะไม่อยากยุ่งอย่าคิดจะมาจีบเพื่อนของฉันนะฉันน่ะจีบก่อนแล้วไม่มีวันนั้นหรอกขอทางหน่อยค่ะเฮ้ย
หน่อย ฮะ นาย นี่ไม่เห็นหรือไงว่าคนเขาคุยกันอยู่เอาแว่นตามาให้ฉันเดี๋ยวนี้จะไปไหนก็ไปไป
ค่ะค่ะโอ้ยด่าจังเลยนะคะ
เออฉันนิสัยไม่ดีเองแหละแต่ดูไว้เถอะนะสักวันพี่เชอแบมจะชอบฉัน
ฮะฉันไม่มีทางชอบนายหรอกนายเกเรเฮ้ยมันไส้ชะมัดเลย
ไปกันเถอะแชง
ฉันว่านะนายนี่กวนประสาทพี่เขาเหลือเกินคิดว่าพี่เขาจะชอบนายปะ
ก็ฉันตัดสินใจแล้วนี่นาจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อพี่เขาน่ะไปกินข้าวกันเถอะ
โหเพื่อนของฉันเนี่ยจริงจังขึ้นมาแล้วนะเอาล่ะเจ้าเด็กเกเรคนนั้นจะสมหวังหรือเปล่านะ
นะ
<laughs> ฉันว่าไม่แหละไปดีกว่าวันนี้ก็เข้ามาทำงานอีกแล้วคุณพ่ออยู่ไหนนะเนี่ย
โอ้ย
เอาลูกสาวพ่อมาพอดีเลยวันนี้มีนักร้องเข้ามาฝึกใหม่อันนี้พ่อเขานะลูกนะนี่ลูกสาวของผมครับมีหน้าที่คัดเลือกนักร้อง
เอ๊ะ สวัสดีค่ะโอ้ยหนูหน้าตาดีจังเลยนะน่าจะเหมาะสมกับลูกชายพ่อไปดูด้านในสิจ๊ะพ่อคะนักร้องมาใหม่งั้นเหรอโอ้ยเดี๋ยวหนูจะไปดูสักครู่แล้วกันนะจ๊ะ
ไปเถอะลูกไปคัดเลือกเอานะว่าใครเหมาะสมที่จะเป็นซุปเปอร์สตาร์น่ะ
โอ้ คนนี้งั้นเหรอที่คุณพ่อให้มาดูนะโอ้ฟังเสียงของเขาแล้ว
โอ้ยสวยจังเลยสวัสดีครับคุณคงเป็นคนคัดเลือกนักร้องสินะครับผมยินดีที่ได้เจอนะ
เอ๊ะว่าแต่คุณก็ร้องเพลงเพราะอยู่นะคะแบบนี้แล้วนะเนี่ยจะต้องได้เป็นซุปเปอร์สตาร์แน่ๆ
ไม่มีทางอ่ะคุณฟังเสียงผมหรือยังครับพี่เชอแบมผมยังไม่ได้ร้องให้พี่ฟังอย่างจริงจังเลยวันนั้นน่ะวันนี้แหละผมจะโชว์ให้ดู
โอ้นายนี่เกเรและแถมยังมั่นหน้าอีกเนาะหน่อยแล้วนี่จะไปไหนนี่
โอ้ ขอโทษนะครับขอร้องหน่อยสาวครับ
เอ๊ะ
สวัสดีครับพี่ครับ
พอมาเทียบเสียงแบบนี้แล้วล่ะก็ทำไมนายเกเรนี่ถึงร้องเพราะกว่าล่ะเฮ้ยไม่อยากตัดสินใจเลยแต่ว่าเขาร้องเพราะจริงๆนะวันนี้เพิ่งได้มาฟังเสียงเขาแบบนี้แล้วล่ะก็ถึงเขาจะเกเรแต่เขาร้องเพราะเขาจะสามารถทำเงินให้ฉันได้เพราะฉะนั้นแล้วพ่อของฉันมองคนได้ขาดมากๆและฉันก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณด้วยนะคะ
เออเอ๊ะทำไมล่ะครับ
ว่าฉันขอเลือกคุณแจมินค่ะเขาเสียงดีกว่า
ดีมากลูกในที่สุดหนูก็เห็นศักยภาพของเขาแล้วสินะ
โอ้อะไร
ขอบคุณนะครับพี่สาวชอบผมแล้วสิ
โอ้ยไม่ใช่โว้ยวันนี้นายต้องขึ้นเวทีแล้วนะทำตัวดีๆล่ะแล้วก็ร้องเพลงให้มันเพราะๆเข้าใจไหมพ่อฉันไม่มาฉันต้องมาเฝ้านายเนี่ย
วางใจได้เลยครับพี่สาวผมน่ะจะทำให้พี่ภูมิใจแล้วก็รักผมให้ได้
เอ๊ะยังไม่หยุดพูดอีกไป
เขินทีไรด่าผมทุกที
เลิกกวนฉันแล้วก็ขึ้นไปเวทีได้แล้วคนรอฟังอยู่เนี่ยตั้งใจเล่นนะเข้าใจไหมเจ้าเด็กน้อยเอ้ยจะว่าไปเขาก็น่ารักดีนะเนี่ยบอกนะว่าฉันก็จะเริ่มชอบนายนั่นแล้ว
บ้า
เชอแบมเธอคิดอะไรอยู่ฮะนี่เชอแบมฉันเรียกเธอตั้งนานแล้วนะหันมาอ๋อโอ๊ยขอโทษนี่อย่าบอกนะว่าเธอชอบเขาน่ะ
อะ เอาละครับวันนี้ผมเป็นศิลปินหน้าใหม่แจมินหวังว่าทุกคนจะสนุกกับเสียงร้องของผมนะครับพี่สาวครับจำน้องชายคนนี้ได้ก่อนโอ้โหถ่ายไว้นี่เนี่ยแคะแคะ
โอ้ โหถ่ายไว้นะหน้าใหม่งั้นเหรอหล่อชอบมั้ย
เอ๊ะ
ทำไมคนชอบเยอะจังเลยล่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับถ้าไม่มีพี่สาวคนสวยคนนี้ผมเอง
เอ๊ะเอ๊ะ
ก็คงไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้
นายนั่นพูดถึงฉันงั้นเหรอโอ้ยถ่ายไว้ถ่ายไว้
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะโอ้สวีทจังเลยนะ
อ้าวโอ้ยอิจฉาไม่ได้กันละหมอนั่นจะเริ่มชอบยายนั่นแล้วเหรอไม่มีทางหรอกเธอแบมเธอคิดอะไรอยู่เนี่ยไปกับฉันได้แล้ว
เอ๊ะโอ๊ย
ฉันดูเขาเพลินเลยอ่ะไม่น่าเลยฉันหมอนั่นคิดจะจีบเชอแบมของฉันงั้นเหรอไม่มีทางหรอกฉันจะบอกชอบเชอแบมก่อนยังไงล่ะโอ๊ยใจฉันเริ่มเปลี่ยนไปแน่ๆเลยได้ละฉันจะแก่ไม่ได้เพราะว่าเจ้าเด็กคนนั้นน่ารักชะมัดเลยอ่ะยิ่งขึ้นไปอยู่บนเวทีนะแต่เอ้ยฉันจะมาชมเขาได้ยังไงนี่เชอแบมคิดอะไรอยู่ของเธอน่ะฉันมีอะไรจะบอกอ๋อว่าไงฉันคิดว่าหมอนั่นก็น่ารักดีนะเธอคิดว่าไงอ่ะคือว่าฉันไม่ได้คิดแบบนั้นสิฉันคิดกับเธอน่ะเกินเพื่อนเธอจะมาจูบฉันได้ไงเนี่ยฉันรักเธอนะเชอแบมฉันไม่ได้รักแบบเพื่อน ขอโทษด้วยนะฉันไม่ได้ชอบผู้หญิงฉันขอร้องล่ะฉันบอกกี่รอบแล้วฉันคิดว่าเธอจะพูดเล่นนะเนี่ยไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีกมันเป็นเพราะว่าไอ้คนนั้นใช่ไหมไอ้แจมินนะไอ้เด็กเกเรนั่นเดี๋ยวฉันจะจัดการเองคอยดู
ช่วงนี้ผมโด่งดังมากๆเลยแบบนี้แล้วล่ะก็คือว่าคุณพ่อครับอ๋อพี่เชอแบมไปไหนแล้ววะไม่เข้ามาที่บริษัทเหรอครับคือว่าผมอยากจะชวนเธอไปกินข้าว
เอ๊ะไงจะชวนลูกสาวฉันไปกินข้าวเหรอ
เชอแบมน่ะจะไปโรงเรียนนะมีงานที่นั่นวันนี้นายก็ไปสิ
ว่าแต่ว่าคิดอะไรกับลูกสาวฉันหรือเปล่า
แต่คุณพ่อก็บอกเองไม่ใช่เหรอบอกอะไรก็ให้ผมพิชิตใจพี่เชอแบมน่ะแล้วแบบนี้คุณพ่อจะเปิดทางหรือเปล่าเออ ฉันว่านายเข้าใจผิดแล้วนะ ฉันหมายถึงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อน หมายความว่าอะไรครับพ่อ หมายถึงว่าฉันเห็นโอกาสของนายแล้วก็ศักยภาพ เธอแบมน่ะจะคัดเลือกนักร้องเอง แล้วก็พิชิตใจเธอก็คือ การที่นายจะต้องร้องเพราะๆให้เธอน่ะ ภูมิใจต่างหากไม่ใช่ให้ชอบแบบนั้นโว้ย ผมเข้าใจผิดแล้วเนี่ย แต่ว่าคุณพ่อครับ ผมขอจีบเธอจริง ๆ ได้ไหมอ๋อเอาสิเอาสิ เย้คุณพ่อเปิดทางแล้ว เด็กสมัยนี้เนี่ย เอาเป็นว่านายเกเรนั่นก็คงมีดีแหละ ผมก็เลยเปิดทางให้ซะเลย โชคดีแล้วกันนะหนุ่มน้อย
โอ้ยพี่คนนั้นหล่อจังเลยนะซุปเปอร์สตาร์หน้าใหม่นะนั่นสิตอนนี้ร้องเพลงก็เพราะด้วยร้องเพลงพี่สาวครับนะ
ฮะ ฉันก็ชอบนะพี่แจมินหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่เขาชื่อแจมินนั่นไงมาแล้ว
โอ้ หล่อจัง
โอ้สวัสดีเด็กๆนะ
หล่อมาก
โอ้ จะไปไหนนะ
โอ้โห นายฮิตฮอตมากเลยตอนนี้นะแจมิน แต่มาโรงเรียนเนี่ยมาทำไมหรอ ก็ฉันน่ะอยากจะเอาดอกกุหลาบมามอบให้พี่เชอแบมน่ะ
เอ๊ะเพราะว่าอะไร
ก็เพราะพี่เขาทำให้ฉันเลิกเกเรแล้วก็กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ยังไงล่ะ ไปแล้วนะ เฮ้ย ไม่มีวันนั้นหรอก ฉันจะทำให้นายขาหัก เดินลงทางนี้สินะเอาละได้เวลาบอกชอบเธอแล้ว ผมจะเริ่มทำตัวจริงจังแล้วล่ะพี่เชอแบม หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นายไม่มีวันนั้นหรอก ยายนี่อะไรอีกเนี่ยยายทอม
เฮ้ยแล้วไงฉันก็ชอบเชอแบมเหมือนกัน
ฮะ
มันเป็นเพราะนายฉันจะทำให้นายขาหักแล้วก็ตุยไปเลยนี่แน่
เธอจะทำอะไรไม่นะอ๋ออ๋อฉัน
ฉันจะตกแล้ว
เอ๊ะ
นายแจมิน
เฮ้ยใครผลักนายเนี่ย
นี่นายตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอ๊ะเชอแบมมาเห็นแล้วเหรอเนี่ย สวยแล้วเราไหมนะ โอ้ย
โอ้ยปวดหัวชะมัดเลย
อะไรเนี่ย
เอ๊ะนายนั่นตื่นแล้วเหรอ
นี่
แจมินเป็นไงบ้างน้องเจ็บตรงไหนหรือเปล่าขาหักไหมหัวแตกหรือเปล่าเป็นห่วงจังนี่
พี่เป็นห่วงผมขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ผมก็แค่ปวดหลังน่ะ ไม่เป็นอะไรมากหรอก โอ้ย แต่ดีจังเลยนะ เห็นพี่เป็นห่วงแบบนี้แล้วแล้วก็ ผมน่ะตั้งใจจะเอาดอกกุหลาบมาให้พี่ ที่พี่ทำให้ผมเปลี่ยนไป
นายหมายความว่ายังไงน่ะ
ก็ผมชอบพี่จริง ๆนะ
โอ้
พี่ อย่าเดินหนีผมอีกเลยนะ พี่ครับ ผมชอบพี่จริง ๆ
แต่สุดท้ายแล้วฉันก็ต้องยอมแพ้เพราะว่าฉันเห็นความรักของเขาที่มอบให้ฉันขอบคุณนะแจมินแม้ว่าเราจะอายุห่างกันก็ตามแต่แจมินก็ทำให้ฉันมีความสุขและเรื่องราวของฉันกับแจมินก็ได้จบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ
Candy Pinky.